สวัสดีค่ะ คุณคชาพล ดิฉันโทรจากธนาคาร BOTNOI นะคะ ขอแจ้งเตือนเรื่องยอดค้างชำระสินเชื่อบัตรเครดิตค่ะ ขณะนี้มียอดค้างชำระอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาท ซึ่งกำหนดชำระภายในวันนี้ วันที่ สิบ พฤศจิกายนค่ะ ไม่ทราบว่าสะดวกชำระเลยไหมคะ
เอ่อตอนนี้ยังไม่สะดวกครับแต่ว่าขอเลื่อนเป็นชำระภายในสามวันนี้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ธนาคารสามารถอนุมัติให้คุณคชาพลชำระภายใน สาม วันได้ โดยต้องชำระภายในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะคะ แต่ขอแจ้งให้ทราบว่าหากเกินจากวันที่ สิบสาม อาจมีผลต่อคะแนนเครดิตสินเชื่อ และอาจส่งผลกระทบถึงเครดิตบูโรได้ค่ะ
เออเออโอเคครับผมเอ่อผมจะรีบชำระภายในวันที่สิบสามนะครับต้องขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ
ยินดีค่ะคุณคชาพล หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม ติดต่อเราได้ทุกเมื่อเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ